กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าพี่น้องพังลาวหรือพี่น้องพังไทย หรือว่าพี่น้องต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องโดย กามาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวบัวมาหาทางอ้ายสมบัติเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่มาเบิ่งทางอ้ายเพิ่น ตักน้ำพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ตักไก่แท้นี่ สบายดีไอ้
โดยสบายดี
โดยให้อันน้องชะไพ่นี่
หนองสะ เป็นหนองสะ ทางซ้ายของมันหนองสะจากของไผ
โอ
อ้าย้มา อยู่นี่มาใส่น้ำหนองสะนี่ อาบก็ว่าแมน
อาบอยู่นี่บ่
โดยแล้วก็
ซักเสื้อผ้ากันอยู่นี่
ซักเสื้อผ้าก็อยู่นี่ เอาไปอัน
เลิกบ่อ้ายนี่เลิกบ่
เลิก
โอ้ยเนาะ
คนบนกลางเครื่องมันรีบหัว
นี่บ่
โดย
มีปลาอยู่บ่อ้าย
มีป่า
แบบปลาปล่อยบ่
ธรรมชาติ
นี่
ใช่ไหมพี่น้อง
ทางอ้ายเพิ่น
นี่
ตักน้ำ
เป็นมันเตรียมไปพี่น้อง
เคียนใช้ให้เต็มเนาะ
นี่
ตักน้ำไปเฮ็ดหยังอ้ายนี่
ไปไว้หดทาน
หดทาน
หดทาน
มือละจัก อัน นั่นนี่ยู่จักเที่ยวนี่อ้าย
แล้วเทื่อก็สองเที่ยวแล้วเทื่อก็เที่ยวหนึ่ง ถ้ามันหลายก็เที่ยวหนึ่ง
นี่บ่
อันนี้มันบ่หลายอัน มันอยู่มันยังอยู่ประมาณหมู่3-4
โดย
ถัง
คุณทั้งอ้ายกันยังบ่ล้างหน้าเนาะ
สี่ถังเด้อ
หดทานมา <laughs> หน้ายังลำอยู่เลยนี่ ว้า อาบนี่ได้เนาะอ้ายเนาะ
อาบได้น้ำ
โดย น้ำกับบ่เปื้อนปันไดดอกมั้งเนาะอ้ายเนาะ
โดย
อยู่แถวป่าใช่ไหมเนาะ น่าจะสะอาดอยู่
อาบกะลง
ไกลบ้านเฮือนคนเนาะ
อาบกะลงอาบเลย พี่น้องเลย
บ่มีปิงบ่มีหยังบ่
บ่มี
โดย
ปี
ให้อ้ายว่ามาเอามือหนึ่งจักเที่ยว
มันเทื่อกับมือละสองเทื่อกับมือละหนึ่ง เพราะว่าคันเอามาหลายกับมือละเที่ยว
เอาหดทานมือใดจักเถื่ออ้าย
หดทานบ่ ตอนเช้าเทื่อหนึ่งตอนเที่ยงหนึ่งตอนแลงเทื่อหนึ่ง
โอ้โดย
หดทาน
ฉันบ่
เองตามว่าคันทานมัน เกิดไฟหลายก็หดมันแห้งหลายก็หด คันบ่แห้งก็ หดมื้อละสองเทื่อ
โอ้ปะ
คือเช้าแลง
อยู่เมื่อเถียงหู ป้าผุนเนาะ ทางอายเพิ่น อยู่โลก ทั้งเอื้อยชาเพิ่นก็อยู่บ่อ้าย
โดย เพิ่นก็มาอยู่คือกัน
อยู่คือกันเนาะ
โดย
ให้เราใกล้อยู่เนาะ
แล้วก็คืออ้าย เพื่อน
ให้ผาปิดบ่มีว่าซะอ้าย
ฮะ
ผาปิดทางนี่
บ่มี
บ่มี
คอยไปเอา
<laughs>
ให้คอยยังเอา
ถ้าตักเทเต็มแล้วก็ต้องใส่ผาปิดนี่คักอยู่เนาะอ้ายเนาะ
โดย นี่ละฝาปิดมันแล้วก็
ผุนเนาะ ทางอ้ายเพิ่น
นี่เราบ่ได้เอาลงมา นี่เบิดละฝาปิดมัน
โดย
เมื่อกี้มันใส่ข้าวสารด้วยพี่น้อง ออกจากข้าวสารกับมันใส่ เมื่อกี้น้ำหนองนี่ยังไม่ได้แห้งกะ ตักแต่หนองนี่แหละขึ้นไป
มันใกล้แน่เนาะน้องนี่เนาะ
โดย
นี่ก็หลูดบกจ้ะปีหน้าคือสีใสบ่เว้าเนาะ
โดย ใส่เล็บหน่อย
โดย
งามนะ
ว้าหอดได้เนาะอ้ายเนาะ
โดย
เป็นจังไดอ้าย
ก็
เมื่อย
บ่เมื่อยปานใด
บ่เมื่อยบันได
ใครเนี่ย
ใครแต่มันใกล้เนาะ
โดย
แต่เก่าเอา
ใครเนี่ยแต่ว่าอัน เขามีพาหนะเขามีล้อ ถ้าเขาบ่มีล้อสุกนี่หาบเอาพอแห้ง
แต่เก่าตักน้องนี่นะเนาะ
โดยแต่ก็ตักของใกล้ๆแล้วพอพี่น้องตักขึ้นมาแล้วก็
หดเลย
เอามาหดเลย
บ่ได้ใช้ล่อได้น้องนี่เนาะ
บ่ ตักแต่เก่าหาบขึ้นมาก็ อ้ายก็มีบัวมีหยังหลายก็เอาลงไปบัดเดียวเลยแล้วก็ขนขึ้นมาขนขึ้นมาขนขึ้นมาได้หลายแล้วก็เอามาหด
โอ้ ไล่จักสอบ
คืออันนี้มันอยู่ไกลก็ต้องได้เอาล้อใส่เนาะพี่น้อง คันว่ามันเบิดนี่เบิดทั้งหมดนี่ก็ได้เอาใส่หมดเลยพี่น้อง
คอด จักสอบแหละอ้ายทาน
ทานหาก็ได้ทาน26สอบ
26สอบ
ขายไปแล้ว12
แบบ
ยังอยู่ 14ตัว14นี่เอาไว้ให้บ่จัน
โดย
กับเบิดกล่องนี่แม่นเบิดเลย
กระเจ้าช่างบ่
บ่จันเหมาเบิดเลย เพราะว่ามีพี่ อันอ้ายใจดีกับเอื้อยใจดีอยู่ต่างประเทศครับเหมา มาขอซื้อทาน
ชื่อเลยเนาะ อ้ายขายสอบเท่าไหร่
ขอซื้อทานของ สอบละ30,000
โอ้โดยดีได้เนาะ
โดย
หลังจากอ้ายเพิ่นแก่น้ำมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ชุกน้ำมาแล้วทางอ้ายเพิ่นก็สิ หดทานพ่อแม่พี่น้องเนาะ รอบแรกนี่หดคู่มือบ่อ้าย
โดยฮดซุมื้อ
กลางคืนก็ยังได้หดบ่นี่อ้าย
กลางคืนมาคันแม่นมันนั่น เกิดไฟมันลุกอะ ก็ได้ถมแล้วก็ต้องได้รดน้ำรดน้ำแล้วก็ได้ขึ้นนอน
แบบเฮ็ดบ่ให้มันดุนะบ่อ้ายบ่
โดย
ถ้าว่ามันดุได้ใช่อ้าย
ถ้าว่ามันรู้มันจะบ่ได้ มันจะเสียหมดเลยถ้าตัวมันรู้มันจะเป็นเถ้าหมดเลย
เราต้องมอดตลอดเนาะ
โดย
ต้องชอมเบิง เคยเฮ็ดได้เนาะอ้ายเนาะ
โดย คือว่าการนอนแล้วก็ ทานนี่เป็นอาชีพหลักๆเลยนะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
ข้าวตะกี้ก็
ว้าคด คดเทื่อเล็กเทื่อหน่อยบ่อ้ายนะ
บ่ได้ที่รถหน่อยนะพ่อแม่พี่น้องมื้ออื่นนี่สิกวาดให้หมดเลยมื้ออื่น
ตัวนี้ก็
มื้อนี้กวาดให้หมดกวาดตั้งแต่เช้าๆพุ่นล่ะกวาดตั้งแต่ ตะเวนบ่ได้โผล่ฟ้านะพ่อแม่พี่น้อง
มามือก่อนหันก็ผู้เนาะบักยาวๆเนาะ
โดย
หรือว่าทั้งใดใหม่เบิดแล้วก็ทั้งอ้ายก็คอยคดบ่
กวาดมากวาดมา คือว่าภายใน3มื้อกวาดเนาะก็ได้ทาน12สอบเนาะพ่อพี่น้อง วันนี้ต่อมาอีกก็2มื้อกวาดก็ คือได้ทาน14สอบ
โอ้โดยโดย
ทั้งหมดเป็น26แล้ว
โดย
12นั่นขายไปแล้ว12เพราะว่าบ่มีเงินใส่น้ำมันรถพ่อพี่น้อง
<laughs>
ขายเพื่อได้แก้ไข
แม่นแม่นพอได้ชื่ออยู่ชื่อกินเนาะอ้ายเนาะ
โดย ขายเพื่อได้ซื้ออยู่ซื้อกินนะก็เป็นคือว่า
แม่น ความเฮายังมีเหือมีแห้งขยัน
แม่นพ่อพี่น้อง
เฮาก็ต้องรีบเฮ็ดเนาะรีบเก็บเงิน
โดย
เพราะว่าเวลาเฮาเฒ่าลงไปได้นี่
ถึงกับถ้าว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
เฮ็ดบ่ได้นี่
สิช่วยเหลือ
สิมาขยันตอนเฒ่าบ่ได้แล้วเนาะอ้ายเนาะ
โดยสิช่วยเหลือมากก็อย่าแต่ว่าอ้ายยังบ่ลืมอาชีพเก่าของอ้าย
โดย
อ้ายยังเฮ็ดคือเก่า
โดย
อ้ายยัง เฮ็ดคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิได้ดินได้ดอนเป็นของตัวเองก็อย่าเฮือนงามของตัวเองก็อย่าขอว่าซะก่อนว่า
<laughs>
มีเฮือนงามนี่สมเฮือนงามบ่ได้นะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นแม่น
อยู่ในเฮือนงามบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่มีกินเฮาต้องดิ้นรนหาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น <laughs>
อาชีพนี้คืออาชีพหลักๆเลยนะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นแม่น
แต่ข้าวตะกี้เนี่ยตั้งแต่ข้าวตั้งแต่เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ข้าวยูทูบเบอร์แต่ข้าวอัน FC ยังบ่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยนี่ก็ อ้ายช่วยเหลือตัวเองอ้ายขายทานอ้ายแล้วก็ อ้ายต้องไปรับจ้างขายทานคนอื่นต่อ คือทานคนข้างๆกินทานน้องพามีก็อ้ายได้เคยไปขาย
โดย
เพิ่นเอา ทานเพิ่นนี่ประมาณหม้อง75สอบ อ้ายก็ลงไปส่งในเมืองให้ ส่งในเมืองก็
เพราะว่าทั้งน้องก็ยังน้อยๆเนาะ
โดยตอนนั้นน้องยังน้อยๆน้องพามีกับน้องลาตี
โดย โดย
ยังน้อยตอนนั้นอ้ายก็
ไปส่งให้
ไปขาย ไปส่งให้ไปขายให้
โดยแต่ก่อนชอบเท่าได้อ้าย
ขายก็ เอาไปส่งก็ในเมืองก็ ตอนนั้นเนาะ ก็เขาเจ้าไล่ให้อ้ายสอบหนึ่ง เขาเจ้าอันไล่อ้ายพี่เนาะ สอบหนึ่ง13,000อ้ายไปส่งเพิ่นสอบ15อ้ายได้กินกำไรสอบละ2,000อ้ายก็เอา
โอ้โดยโดย
พอได้ค่าน้ำมันรถแต่ค่าน้ำมันรถนี่ก็บ่แพงเนาะพ่อแม่พี่น้องใส่น้ำมัน20,000นี่ก็
โดย
ไปแล่นได้เบิดมื้อแล้วรถ เพราะว่าอ้ายนี่เอารถเพราะว่าอ้ายนี่เอารถไป เอารถกับล้อเกาะใส่กันเลย
โดย
เกาะใส่กันไปเลยพ่อแม่พี่น้อง
ล้อนี่ใช่จักชอบนะอ้าย
ล้อนี่ใส่สูงสุดได้20สอบพ่อแม่พี่น้อง คันแม่นไทยธรรมดา15สอบได้16 สอบ
ไปชงผู้เดียวบ่หรือว่ามีเอื้อยกระชาไปนำ
ไปส่งผู้เดียวเลย
ผู้เดียว
โดย
โอ้ถือว่าเก่งนะใช่เนาะอ้ายเนาะ
ไปผู้เดียว
ป้า
ไปส่งผู้เดียวเลย
เฮ้ยเดือ
คันติดต่อก็อ้ายไปติดต่อเองค่ะ
อันนี้ใกล้สิใหม่เบิดแล้วบ่อ้ายนี่
เบิดแล้วใหม่เบิดแล้วเนาะพ่อพี่น้องใหม่เบิดแล้วตัวนี้มื้ออื่นนี่มีแต่ว่าสิขวดหมดเลย
คอด คอดแล้วก็มอดบ่
ขวดแล้วก็มันมีไฟแล้วก็มอด ก้อนที่ขวดก็ได้อนามัยตัวนี้ออกก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอนามัยออกเบิดให้มันแป้นเบิดแถวนี้ นี่ที่ผ่านมานี่ก็ได้ขนออกไปเนาะพ่อพี่น้องขนออกไปนอกคน
อันนี้เห็นบ่
ไปป้าที่แม่บนอื่น ตัวนี้ก็ส่วนตัวนี้ก็คือ อันนี้ก็ต้องได้เก็บออก ตัวนี้ก็เก็บออกไว้ตัวนี้ก็เก็บออกไว้เก็บออกไว้เก็บออกไว้พุ่นเนาะพี่น้อง
นี่เฮาก็ไว้ใช้อีกก็ได้บ่หรือว่าไว้จุไผเลย
นี่ ตัวนี้ก็เก็บไว้ตัวนี้ บ่ต้องเก็บไว้เฮ็ดปากจูดมันนะพ่อพี่น้องเพราะว่าตัวนี้อาศัยว่าเป็นแม่ไฟ
โอ
ปล่อยไฟให้มัน้ไหม้ไว้ตัวนี้
แบบแถมกับเจ้านำบ่
ก็คันว่า <laughs> อันซื้อก็ คันว่าขายก็ในราคาเดียว
โอ้อันนี้เห็นบ่
ส่วนมันนี่ก็ในราคาเดียว
หรือว่าไว้ใช้อีกบ่อ้าย
เอาไว้ใส่อีกอันนี้เอาไว้ใส่ปากจูดมัน
โอ้โดย
เอาไว้ใส่ปากจูดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ยทางน้องลาตีเพิ่นก็บ่ได้มาบ่มื้อนี้
โดยบ่ได้มาน้องละตี
เพราะว่าเพิ่นฮอตเบิดแล้วเนาะอ้ายเนาะ
โดยขวดหมดแล้ว เพราะว่าเพิ่นก็ขายไปหมดแล้วทานเพิ่น
โดย ขายไปเบิดแล้วเนาะ
โดย
อันนี้คือปืออื่นนี่คือสิคอตเบิดได้เนาะอ้ายเนาะ
มื้ออื่นนี่ก็คือว่าให้หมดเลยให้สำเร็จไปมื้ออื่น
สิไล่จักชอบนี่อ้าย
โดย
เรือซำนี้สิไล่จักชอบนี่
มันสิได้จักสอบก็ <coughs> ลองมาลุ้นกันนะพ่อพี่น้อง้
โอ ลองรุ่นผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลุ้นกัน
บ่ปกติอ้ายคอตนี่ถ้าเรือทำนี่นี่ ประมาณจักชอบนี่
อยากว่าเข้า30พุ่นได้พ่อพี่น้อง
อันนี้เห็นบ่
เลย
โอ้ นี่เนาะ
30หรือว่า40พุ่นละ ผ่านเพราะว่ามันอยู่นี่ก็ มันมีแต่ไม้ใหญ่ๆเนาะพ่อพี่น้อง
ปกติแล้วจะอ้ายถ้าอ้ายคอตเบิดนี่นั่นไล่ประมาณจักชิบอ้าย
คันว่าขวดหมดน่ะคันว่ามันกองใหญ่นี่เราได้ประมาณหม้อง70
โอ้ โรยโรยพอจังเฮ็ดเตาผีเนาะ
ผ่าน โดย
เตาผีสิได้หลายกว่าเตาอบเนาะอ้ายเนาะ
เพราะว่าเตาผีเฮาใส่ยาวปานใดก็ได้เดะ เตาผีนี่ คือกองนั้นอ้ายเฮ็ดวางหันวางสิเฮ็ดเรือนนั่น วางอันกำลังอันสิเฮ็ดวางสิเฮ็ดเรือนนั่นก็ อ้ายได้ถ่าน65สอบ
โดยโดย
เตานี่ ก็ให้อันภายใน คือว่าบ่าวเชียงน้อยก็ซื้อนำ10สอบ ก็ขายบ่าวเชียงน้อยในราคา 25,000 ตอนนั้นก็
ให้เพิ่นชื่อเมื่อจุเองบ่
โดย
โรยโรย
ตอนนั้นก็ ขายตอนนั้นก็เขาเจ้าขายอัน หน้าร้านเขาเจ้าก็รถมาเอาก็สอบเป็น30แต่อ้ายขายสอบราคา 25,000 เพราะหยังเพราะว่า
โอ้ต่างให้เราเนาะ
อันบ่าวเชียงน้อยเลาก็เป็นสะพานบุญให้อ้ายคือกันเพราะว่าเลาเป็นเสาเด้บ่าวเชียงน้อย
โดย โดย
ก็ซื้อเสาให้
โดยบัดนี้อันถ้าเฮาเผานี่ใช้ ดินอันเก่านี่บ่อ้าย
โดยใช้ขี้เหล็กเก่าแหละแต่ว่าเรายังได้มาเอา
ยังใช้ไร่อยู่เนาะ มาแบบไรเด้เนาะ
เฮากวนขวดเป็นคลองแล้วก็เฮาก็ตักน้ำใส่เนาะพี่น้อง ตักน้ำใส่ตักน้ำใส่แล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็
เฮ็ดให้มัน เปียกบ่
ให้มันเปียก คันว่าหมุงมันนั้นแล้วก็ ประมาณหมุง ฮอดละประมาณ60ล้อ
แบบให้มันมาเปียกเบิดเลยบ่อ่ะ
เลย10 ล้อ
เนาะ คิดว่าแบบว่า
จักมันเท่าไหร่ถังบ่จักเอาขึ้นล้อเต็มล้ออันหยังเลย
จักเที่ยวอ้ายเอา
กระถัง ประมาณ 10ล้อ
มานี่ 10 ล้อป้าเนาะคิดว่าแบบกองไม้แล้วชะถมโลดบ่แม่นจ้ะเนาะ
โดย บ่คันถ้าถมเลยบ่ได้ มันจะเจือนนะพ่อพี่น้องมันจะเจาะรูบ่ได้
อืม สั่นบ่ แม่น
มันจะลองรูบ่ได้
โดย
ตัวอันแป้วนี่บ่แม่นว่าเฮ็ดไว้ในแป้วนี่เฮ็ดให้มันลวงเลยพ่อพี่น้องเลย
โอ้นี่บ่
ให้ควันลวงเลย เพราะว่าตัวนี้มันชุดแล้วมันก็
อืม
บ่มีควันแบบนี้ แต่มันก็เป็นเถ้าขาวๆเลยพี่น้องข้างใน
อืม
มันจะเป็นเถ้าขาวๆเลย
อันนี้คือบ่มีควันออกแล้วเนาะอ้ายเนาะ
มันมีควันเป็นเถ้าขาวๆออกมาเลย
เพราะว่ามันใหม่เบิดเลยเนาะ
ไหม้ไปแล้วตัวนี้ก็ไหม้ไปแล้วตัวนี้ก็ไหม้เบิดคือกัน
อืม เพราะว่าเหลือแต่ทั้งเทิงเนาะผู้อื่นก็คือควันออกเบิดเลย
ทั้งเทิงก็สิไหม้เบิดแล้วทั้งเทิงเพราะว่ามันไหม้แต่เทิงลุ่มเนาะพ่อพี่น้องทานบ่มันไหม้แต่ลุ่มขึ้นเทิงเด้ไหม้แต่เทิงลงลุ่ม
โดย โดย โดย
พ่อพี่น้องทาน
ถ้าว่าคอดเบิดนี้อ้ายก็สิเอาลงอีกบ่
เอาลงอีกเอาตัวนี้ลง
แล้วก็ชื่อไม้มาตืม
ซื้อมาเติม
อืม
ซื้อมาจากประมาณหมู่จัก3 โล
เฮ้ยอัน มีเบอร์แบบ คนขายไม้อยู่แล้วเนาะอ้ายเนาะ
บ่มีก็บ่เป็นหยัง
เอ้าอ้ายสิชื่อแบบได้ฉัน
บ่มีก็บ่เป็นหยังแบบว่าอ้ายแล่นขึ้นไปทางเอาอยู่เทิงนี่
อ๋อโดยโดย
แล้วเพิ่นตัดลงมาให้โลด ตัดลงมาให้เพิ่นเพิ่นว่าฟื้นฮอดเรือนแล้วแกก็จ่ายเงิน
โอ้โดยโดย
เพิ่นก็ แบบว่าเพิ่นก็ กินในของผิดกฎหมายก็ว่าแม่นเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นน่ะบ่คิดกับบ่คนเลี้ยวไผนะเพิ่นว่าคันฟืนตกเรือนแล้วเพิ่นก็เอาเงิน
อืม อืม โดยโดย
หั้นน่ะถ้าว่าฟืนบ่ตกเรือนเพิ่นบ่เอาเงิน
โดย
ถ้าว่าคันฟืนบ่ได้ฟืนอิหยังเพิ่นก็บ่เอาเงินอีกนะเพิ่นนะเพิ่น
อืมผุนมีแต่ไม้ใหญ่ๆเนาะ
หลังจากเพิ่นเอาฟืนมาแล้วเพิ่นจะค่อยเอาเพิ่นจะค่อยเอาเงิน
โดยโดยมื้อนี้ก็
ฟืนตกเรือนให้รถแล้วก็ค่อยจ่ายเงินกันนะ
<laughs> มื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมมายามเนาะเป็นได้เฮือนใหม่ได้จ้ะแล้วเด้อบ่
พ่อแม่พี่น้อง โดย เงินใหม่ก็ยังอยู่ 80% เนาะพ่อพี่น้องหาเขาได้
อืม
80%
มื้อใดขึ้นจ้ะอ้าย
ยังบ่ฮู้เทื่อเพราะว่ายังสีกับกะโหลเนาะพ่อพี่น้อง
อันทาหั่นบ่
โดยทาสี
อืม ห้องน้ำนี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะ
ห้องน้ำก็ยังเนาะพ่อพี่น้องห้องน้ำมันเพราะว่ายังเพราะว่า
ยังอีก ก่อแล้วบ่
คือ พ่อพี่น้องเห็นกันแล้วนะ เว้ามาแล้ว
อืม
<laughs> บ่อยากเว้าหลาย
ยัง
มันจะกระทบกระเทือนเพิ่น <laughs> ก็ให้มีแต่ว่าให้กำลังใจเพิ่น
โดยกัน
ให้เพิ่นสู้ๆทางนี้ก็ขอเป็นกำลังใจ
โดย โดยก็ยังบ่ได้ก่อขึ้นบ่ห้องน้ำ
นะ บ่บัดนี้ก็เพราะว่าสร้างเพิ่นบอกว่า
อืม โจะก่อนเนาะ
คันก่อแล้วแม่นว่าวงกบกับบ้านมาพร้อมกันเลย เพราะว่าบ้านประตูอ้ายมันเป็นบ้านพลาสติกแบบ
อืม
บ้านของอันแม่น้องโชค
โดยโดย
แบบเดียวกันเลยบ้านประตูแบบบ้านของอัน น้องทุง คือกันเลยบ้านประตูอัน
โดย
บ้านนั้น ห้องน้ำ เงินอ้ายมีห้องน้ำห้องนึงแล้วก็ห้องนอนห้องนึงก็พอ
โดย พอได้เนาะ
เดี๋ยวกันอ้ายปล่อยโล่งเลย
<laughs>
เพราะว่าทางนอกมันติดต่อเสียเด้ ต่อเสียก็คือเสามาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเสาสี่ต้น
โดย มื้อนี้ก็ไปโฮดพักแล้วบ่
ยังบ่ได้ไป
ยังจะหน่อยไปบ่นี่
พุธตอนเช้า <laughs> ตอนแรกจังหน่อยไปเลย
โฮด โอ
อันนี้แล้วก็จะไปอ่ะพูด
้โดย มื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมมายาม
โดยโดยโดย
<laughs> บ่ได้มาแต่ลนเลย
โดย
ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแรงเลยทั้งน้องก็สิได้กลับก่อนเด้ออ้ายเด้อ
โดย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 อ่ะ
โดยสบายดีเนาะมื้อหน้ามื้อในสิแวะมาเยี่ยมมายามใหม่เนาะ
สบายดีโดย โดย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 
โดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวบัวก็แวะมาเยี่ยมมายามทางอ้ายสมบัติเพิ่นเนาะกำลัง ตักน้ำเนาะมาหด ทานพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าหดหน้าดินพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ สาวบัวก็ บ่ได้ไปถ่ายเฮือนใหม่ของอ้ายสมบัติเนาะเพราะว่าทางอ้ายสมบัติเพิ่นบ่ได้ไปเฮือนใหม่เพิ่นอยู่เฮือนเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าทางอ้ายเพิ่นก็ ว่ายังบ่ได้ก่อห้องน้ำแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่ายังบ่ได้ทาสีแหละ โอ้ดีอกดีใจน้ำอ้ายเพิ่นเนาะก็คือทานนี่กับผู้อื่นนี่ก็คือสิคดพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สาวบัวแวะมาเยี่ยมมายามเพิ่นคือเก่า ก็คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็สิได้ กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแรงเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวบัวก็สิได้ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเนาะฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอให้สาวบัวมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี